มันตัวซ้ายขวาครับ ก็มาจารย์ประจักษ์พิมพ์ครับแต่ตอนนี้โต้เสียเหมือนกันครับเพชรโพทองต่อเพชรโพสี คุณได้3 ยกครับ3 ยก
คู่นี้3 ยกครับ
มุมแดงก็เสียโพสีก็ได้เหมือนก็ฟ้าปาเนสีนครลำดวนครับวันที่10ครับนี่ เจอกับทางด้านขวานทองครับสมบัติมวยไทยครับชมฟรีครับวันที่ 10 เมษาครับสี่แยกบ้านโศกหินครับ
คู่หนึ่งเกือบรอแล้วครับ คู่หนึ่งเพชรโพธิ์ทองเกือบรอแล้ว
ขวานทองสมบัติมวยไทยกับฟ้าปาเนศรีนครลำดวนส่วนวันที่7ครับวันที่7ของ
เพชรโพธิ์ทองนี่สะดุด
เบิร์ดเดย์ บุญใหญ่ 999ครับที่บ้าน
ขี้มดก็ตายนะครับ
ก้าเหลืองอุทุมพรพิสัยครับ
สะดุดขี้มด ก็ล้ม
ไปดูเพชรมณีสอเสือมิกับธนแสงเก่งสอธวัชชัยนี่เป็นคู่ป้องกันแชมป์เวทีศรีนครลำดวนครับ คู่เอกวันนั้นก็ดูทางด้านเอกที่1ครับลูกประยิตจอพัทยากับคมเข้มจานีทัพฟ้า เอกใหญ่ก็คู่ขุมทรัพย์เกียรตินครชนกับฟันธง
อยู่ในมือนี่เพิ่ง ยกแรก
SKP มวยไทย ย้อนยุคครับจอมโหดโป้งปิดบัญชีครับชัยอลางเสียตะดงยางกับหนึ่งประชิดสิทธิ์บวรครับ มุมแดงครับทางด้านของน้องชายของเพชรโพสีครับ นี่มีลูกขวางครับ จับแล้วก็แทงครับทางด้านของเพชรหนองห้าง ของท่าน นายกนิคมทาสีครับ มันตัวซ้ายขวาครับนอกไม่สนชนนะทางด้านของเพชรโพทอง3 ยกครับ3 ยก แข้งขวาครับ ขวาคอยเนไป ต่อยขวาครับทางด้านของเพชรหนองห้างกับเพชรโพธิ์ทอง ยกที่หนึ่งครับยกที่หนึ่ง คู่ต่อไปครับแจ้งถึงทีมงานของ ก้าวโพแดงครับกาแฟครับแจ้งที่ 5,000 ครับกาแฟ10 กวนอูครับแจ้งที่ 5,000 บาทครับก้าวโพแดงศักดิ์แสนพันครับ คู่ที่5จะเป็นคู่พนมทวนครับพนมทวนเล็กโสวีรวัน ยกที่สองครับยกที่สองครับ
มันจบเลยไทยเรา
คู่ต่อไปครับไปกลับก็ที่ 10,000 บาทครับมวยเด็กคู่ ก้าวโพแดงกับธนกาแฟครับ ก้าวโพแดงกับกาแฟไปกลับที่ 10,000 ครับแต่ยังไม่โต้ไม่เถียงเหมือนกันครับเพชรโพทองสอเพชรโพเส จิ้มด้วยเข่าขวา ซ้าย บาทาลูกพักดอกนี้ เสริมสวยวางผิดโอ้ยนี่โชว์เลยอย่างนี้ ที่มาของเพชรหนองห้าง จบยกที่สองครับ
น่าจะไม่ดึกนะ ยกสามครับผมยกสามยกสาม มาดูยกสามเพชรโพธิ์ทองจะ อะไร
ช่วงยกที่สามยกสุดท้ายครับ สารวัตรกำนันสุเตียงสอนชัยครับเตรียมรับผู้บรรยายด้วยสารวัตรสุเตียงสอนชัย จบยกที่สามยกสุดท้ายครับ
อะไรของมัน
ไปที่ทางของมุมน้ำเงินครับฝั่งมุมน้ำเงินครับเพชรหนองห้างศรี